โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง DEAW GG XD นะ ก็วันนี้มาเหมือนเดิมก็คือพูดถึงเกี่ยวกับ รถยนต์หายากในประเทศไทยนะครับนะ แต่จะเป็นแบบ ที่ปิดตัวคือซื้อรถแถมแพนั่นเองนะฮะ ก็เป็น อี พี สอง ต่อจาก อี พี แรกที่ลงไปเมื่อวานนะฮะ ก็จะมียี่ห้อไหนมั่งแล้วก็ไปดูกันเลย มาดูยี่ห้อแรกก็คือไดฮัตสุนะฮะ ซึ่งในอดีตถือว่าเป็นที่นิยมก็คือรุ่นมิล่าที่เป็นรถกระบะนะ คือเป็นรถกระบะแล้วก็เก๋ง คือมันจะมีหลายรูปแบบนะฮะตอนนั้น แต่ส่วนใหญ่ที่ขายดีที่สุดจะเป็นตัวกระบะนะ ซึ่งจะมีการประกอบในไทยด้วยที่โรงงานแห่งหนึ่ง โดยจะมีตอนเดียวแคปแล้วก็ตัวที่มาท้ายๆหน่อยในช่วงก่อนปิดตัวจะเป็นตัวเก๋งแท้นะ ซึ่งตัวเก๋งแท้จะเป็นแบบว่า มาจากญี่ปุ่นเองโดยที่ไม่ได้ประกอบในไทยนะ ตัวที่ประกอบในไทยคือตัวกระบะแล้วครอบหลังคาแคลิบอยเข้าไป นอกจากไดฮัตสุรุ่นมิล่าก็คือจะมีตัวอพลอดด้วยก็คือเป็นรถเก๋งสี่ประตูนะ แต่จะเป็นสี่ประตูที่ซ่อนด้วยความเป็นห้าประตูแฮชแบ็กเข้าไปด้วยก็คือเปิดฝาท้ายแบบลิฟต์แบ็กนะ โดยจะเปิดแบบเต็มบานคือจะประมาณนี้เลย สามารถพับเบาะได้อารมณ์มันแบบรถห้าประตูอะไรประมาณนั้นเลย ถึงจะมีนวัตกรรมแบบนี้ก็ถือว่าไปไม่รอดนะครับนะ เพราะว่ายังไงไดฮัตสุมิล่าก็ขายดีกว่า จนในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยคือในช่วงเศรษฐกิจวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย ไดฮัตสุก็ปิดตัวในประเทศไทยเพราะว่าขายไม่ออกนะ ก็เลยจำใจที่ ตัวแทนจำหน่ายต้องทิ้งแบรนด์นี้ไปในไทย มาดูคันต่อไปก็คือ เรโน เรโนเป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติฝรั่งเศส มาในไทยช่วงตั้งแต่ยุค แปดสิบ ได้ต้นๆ รุ่นแรกที่เอามาก็คือ เรโน ยี่สิบ ที เอส และก็ตามมาด้วย เรโน อาร์ เก้า อาร์ สิบเก้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเท่าที่อ่านมาคือรุ่นพวกนี้จะมีทำการประกอบในไทยด้วย แต่หลังๆมาช่วงกลางยุค เก้าสิบ ก็คือมีการนำเข้าทั้งคันยกเลิกการประกอบในไทยนะ โดยตอนนั้นประกอบที่โรงงานวอลโว่ที่ประเทศไทยนะ แต่ต่อมาด้วยการบริการหลังการขายเนี่ยที่ไม่ดีแล้วก็ช่างในอู่ที่ไม่รู้จักแบรนด์นี้คือก็ต้อง ยอมรับว่าคือส่ายหัวกันหมดนะ เพราะว่า ไม่รู้จักแบรนด์นี้ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่เห็นแบรนด์นี้วิ่งกันบนถนนแล้วนะครับนะตอนนี้ มาดูยี่ห้อต่อไปก็คือสโกด้า เป็นรถยนต์สัญชาติเช็กนะครับผมสาธารณรัฐเช็กอะไรทำนองนั้นเลย ก็คือมาในไทยช่วงปลายยุค เก้าสิบ นะ แล้วก็ปิดตัวไปช่วงหนึ่งนะครับผม เป็นยี่ห้อหนึ่งที่แบบว่าหาอะไรค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็ตัวรถเนี่ยคือ แต่ละรุ่นของมันเนี่ยคือเราไม่ค่อยได้เจอกันมากแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าตัวรถค่อนข้างมีน้อย อะไรก็มีน้อยเช่นกันนะ สุดท้ายตัวแทนจำหน่ายก็ต้องโบกมือลาสโกด้าไปแบบว่า เงียบๆหายไปแบบเงียบๆนะคะ แต่กลับกันคือต่างประเทศค่อนข้างจะยังอยู่นะ คือได้รับความนิยมนะ โดยเฉพาะฝั่งโซนยุโรปนะ แต่ในประเทศไทยคือขายได้แค่สั้นๆ ก็เลยแบบว่า หายากมากๆ เลยไม่ค่อยได้เจอแล้วตอนนี้ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายได้ทำการทิ้งแบรนด์สโกด้าไปที่เรียบร้อยแล้ว มาดูคันต่อไปก็คือ NASA นะครับ NASA เป็นแบรนด์รถจากประเทศมาเลเซียนะ แต่ที่เอามาในประเทศไทยคือจะเป็นแบบว่า รูปทรงจะดูจีนๆหน่อยก็คือมันได้อิทธิพลมาจากฮาเฟยโรโบที่มาจากประเทศจีนนะ แล้วขายในนาม NASA ของแบรนด์ประเทศมาเลเซีย โดยในประเทศไทยคือมีตัวแทนจำหน่ายตัวแทนหนึ่งคือนำเข้า NASA Forza จากประเทศมาเลเซียด้วยราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกมากๆ แล้วถ้าจะดาวน์รถก็คือดาวน์แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท ค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยคือไม่สูง และในช่วงต้นปี สองพันเก้า ที่มีวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ย รัฐบาลได้ปล่อยนโยบายเช็คช่วยชาติให้กับผู้คนที่ไปจับจ่ายใช้สอย ซึ่ง NASA ก็ได้รับเช็คช่วยชาตินี้ว่าเป็นเงินดาวน์ได้เลย มาดูทางฝั่งเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์มีตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสาม ลิตร เชื้อเพลิงเบนซินแบบสี่สูบ ซึ่งออกแบบด้วยความร่วมมือของบริษัทจีนและมิตซูบิชิ คือมันก็เป็นเครื่องยนต์จากบล็อกมิตซู แต่ร่วมกับจีนอะไรทำนองนั้นนะ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับความนิยมเนี่ยคือบอกเลยว่าหลังเปิดตัวได้เพียงประมาณ สอง ปีเท่านั้นแหละ คือ ด้วยที่อีโคคาร์ค่ายหนึ่ง แล้วก็หลายๆค่ายคือมานะ จากค่ายญี่ปุ่นเนี่ย ทำให้ NASA Forza ต้องแบบว่า ขายไม่ออกกันเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องของงานประกอบนะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่ทิ้งแบรนด์ทำให้ต้องปิดตัวในที่สุด ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยเห็น NASA Forza วิ่งกันบนถนนแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่า น่าจะจอดอู่มากกว่าวิ่งแล้ว เพราะว่าอะไรหายากมาก มาดูยี่ห้อต่อไปก็คือ Chery นะครับนะ เป็นแบรนด์จากประเทศจีน มีตัวแทนจำหน่ายตัวแทนหนึ่งในเครือของอีกตัวแทนจำหน่ายหนึ่งนะ นำเข้า Chery เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ราวปีประมาณ สองพันเก้า ได้ โดยมี Chery เอ วัน Chery Tiggo Chery Cross และมีอีกรุ่นที่คุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือ Chery คิว คิว โดยเป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็กที่ประมาณไซส์ Eco Car แต่จริงๆมันไม่ใช่ Eco Car เลยนะครับนะ โดยมาพร้อมๆกับ NASA Forza เลย แต่ว่าก็ขายไม่ออกทั้งคู่นะ เพราะว่าคุณภาพงานประกอบจากประเทศจีนคือตอนนั้นเขายอมรับว่ามันไม่ดีนะ คือคุณภาพงานจีนตอนนั้นคือเขายอมรับว่ามันไม่ดีจริงๆนะ เพราะว่า คุณภาพงานประกอบเนี่ยคือยังไม่ดีเท่าทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้คือแบบว่าดีสุดๆแล้ว จนกระทั่งช่วงปี สองพันสิบสอง เนี่ยคือ Chery ก็ ถูกตัวแทนจำหน่ายหนึ่งทำการทิ้งแบรนด์เนื่องจากขายไม่ออก คือในยุคนั้นคือที่ทิ้งแบรนด์ส่วนมากก็ขายไม่ออก แล้วก็ไม่มีอะไรด้วย มาดูยี่ห้อต่อไปก็คือ Holden แบรนด์รถยนต์จากฝั่งจิงโจ้ก็คือออสเตรเลีย ขึ้นชื่อในการทำรถเก๋งเป็นหลักนะ โดยมาประเทศไทยในช่วงต้นยุค แปดสิบ ได้ และก็ปิดตัวในช่วงยุค เก้าสิบ โดยรุ่นที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือ Commodore Camira Carry นำเข้ามาหลายรุ่นมากตอนนั้นก็ถือว่าได้รับความนิยมอยู่ แต่ในช่วงปี สี่สิบ ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยคือแบรนด์ต่างๆก็ขายไม่ออก โดยเฉพาะโฮเดนนะ คือก็ต้องปิดตัว แล้วก็ในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายคือทิ้งแบรนด์นะ มีการไม่สต็อกอะไร หรือการบริการที่ไม่ดี การบริหารที่ไม่ดีนะ ก็เลยต้องทิ้งแบรนด์ โดยทำให้แบรนด์นั้นต้องปิดตัวลงนะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยคือทางโฮเดนที่ทางบริษัทแม่เนี่ยก็ปิดตัวเช่นกันนะ คือปิดสายการผลิตที่ออสเตรเลียไปที่เรียบร้อยแล้ว มาดูแบรนด์ต่อไปก็คือ เดวู เดวูเป็นรถยนต์สัญชาติเกาหลีนะ ก็คือทำตลาดในประเทศไทยตั้งแต่ปีช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะ ตอนนั้นก็นำเข้าในฐานะเป็นรถยนต์แท็กซี่นะ ตอนนั้นเลย รุ่นที่นำเข้ามาในช่วงแรกๆก็คือเลเซอร์นะครับนะ โดยนำเข้าในฐานะเป็นรถยนต์แท็กซี่เขียวเหลือง โดยจะนิยมวิ่งในช่วงนั้นเลย เยอะมากๆ ต่อมาก็มีรุ่นแฟนตาซีซึ่งเป็นรถยนต์ที่นำเข้าทั้งคันเช่นกันนะ ก็จะมีทั้งสี่ประตู สามประตูนะ และก็มีรุ่นเน็กเซียเนี่ยที่มาทั้งสามประตูและก็ห้าประตูนะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังพอเจอแต่น้อยมากๆแล้ว คู่ของเน็กเซียก็คือเซียโร่ ส่วนถ้าเห็นตามขายมือสองเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นเอสเปโร่นะ ซึ่งก็เป็นรูปทรงที่แบบว่าสปอร์ตเลย แต่ถ้าหายากมากๆก็คือลานอสครับ ลานอสหรือลานอสเนี่ยก็คือในช่วงพิษเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย เดวูได้ปิดตัวในไทยนะ ทำให้ผู้ใช้เดวูตอนนั้นคือเครียดกับการหาอะไหล่ตอนนั้นเลย เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ๆนะ คือมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปิดตัวประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย แค่ สามถึงสี่ ปีเอง คือสั้นมากๆ มาดูแบรนด์ต่อไปก็คือ Lancia หรือ Lancia นะ มาในช่วงยุค เจ็ดสิบ ต้นๆ ไม่ก็ เจ็ดสิบ ปลายๆนะ แล้วก็ปิดตัวในไทยเนี่ยช่วงกลางยุค เก้าสิบ ได้นะ รุ่นที่คนไทยนิยมกันมากที่สุดก็คือรุ่นเบต้า เดลต้านะ ซึ่งก็ถือว่าปัจจุบันค่อนข้างจะหายากสุดๆแล้วแหละ ในช่วงที่ยังไม่มี Mitsubishi Evo หรือ Subaru Impreza เนี่ย รุ่นนี้ถือว่าดังมากในหมู่ของแรลลี่นะ ต่อมาในช่วงต้นยุค เก้าสิบ คือมีการเปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายใหม่ ซึ่งทำให้ขายระยะสั้นมากกว่าเดิมนะ คือประมาณ สองถึงสาม ปีได้นะครับนะ ก็นำเข้ารุ่นเทมานะ เทมาก็ถือว่าหายากมากๆแล้ว คือเป็นแฝดเดียวกับเฟียสโคม่าแล้วก็ซาบเก้าพันนะ คือจะคล้ายกันมากเลย ใกล้เคียงกันนะ แต่หายากในตระกูลของแลนเซียมากที่สุดก็คือรุ่นเดรานะ เพราะช่วงนั้นเนี่ยคืออิตาลีเนี่ย เลิกการผลิตรถพวงมาลัยขวาเพราะมันไม่คุ้มทุนนะ เลยมาเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะปิดตัวในประเทศไทยในช่วงกลางยุค เก้าสิบ มาดูแบรนด์ต่อไปก็คือโปรตอน โปรตอนเป็นแบรนด์รถแห่งชาติจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือฝั่งใต้ก็คือมาเลเซียนะครับนะ มาในประเทศไทยในช่วงปี สองพัน สองพันเจ็ด นะ นำเข้ารุ่นแรกก็คือรุ่นซาบวีซึ่งเป็นรถไซส์เดียวกับอีโคคาร์แต่มันไม่ใช่อีโคคาร์นะ แต่ก็มาก่อนอีโคคาร์แหละ แต่แค่มันไม่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นรถอีโคคาร์โดยตรงหรอก ถ้าจะมาแนวสปอร์ตหน่อยก็เป็นโปรตอน เจ็ด ทู หรือ Neo นะ ก็ถือว่ายังพอหาเจออยู่ซึ่งเคยเจอประมาณสองครั้ง ใหม่กว่าหน่อยก็เป็นโปรตอนเพเลเว่นะ ซึ่งก็ปัจจุบันก็ยังหาพอเจออยู่นะ แต่ก็นานๆทีจะเจอเลย เพราะว่า มันขายไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะ เจอเยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือโปรตอนเอ็กโซล่านะ เป็นรถยนต์แบบครอบครัวเจ็ดที่นั่งของโปรตอนนะตอนนั้น ในช่วงปี สองพันสิบห้า เนี่ย โปรตอนก็ยุติการทำตลาดในประเทศไทยนะ เพราะว่าขายไม่ออกนะ คือมันสู้กับแบรนด์ญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เลยส่งท้ายก็คือโปรตอนซูพรีมาเอส ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการหาอะไหล่เนี่ย คือในประเทศมาเลเซียเนี่ย คือถ้าคุณอยู่ใกล้กับประเทศมาเลเซียในช่วงของภาคใต้เนี่ย คุณก็จะสามารถ หาอะไหล่ของโปรตอนได้แบบสบายๆนะ แล้วก็ราคาแบบว่าถูกด้วย แล้วก็ส่งไวด้วย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเลย โอเคก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับรถยนต์ที่ถูกลอยแพเพราะว่า ตัวแทนจำหน่ายที่การบริการคือมันไม่ดีนะ ก็มีประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับคลิปนี้ด้วยครับนะ ก็คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ